สวัสดีครับเราอยู่กับเกม Pirate Arena นะครับเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับ EP วันนี้จะเป็น full ธาตุดินนะครับ full team ธาตุดินนะครับก็เป็นวิเคราะห์แนะนำแบบสั้นๆนะครับ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งครับเสียงแหบๆ มาครับมาเข้าในฮีโร่นะครับ ครับ นี่นะครับก็จะเป็น full team ธาตุดินนะครับ ก็เอฟเฟกที่ได้ก็จะเป็นเลือด 30% นะครับโจมตี 20% แล้วก็เลี่ยง damage 5% นะครับ ธาตุดินจะเด่นเรื่อง skill นะส่วนมากจะเป็นเวทนะครับที่เล่นกันนะครับ จะเป็นเวท3นะครับ แต่เวท3เห็นบ่อยแล้วครับเรามาลอง ประยุกต์ใช้กายภาพเสริมไปด้วยนะครับ ของผมก็จะเป็นเวท2แล้วก็มีกายภาพบวก1นะครับ จัดทีมแบบไหนนะครับ ผมใช้ค่ายตัดธรณีนะครับ ค่ายตัวนี้นะครับค่ายตัดธรณีนะครับ ต่อไปเป็นตัวละครที่ใช้นะครับ ตัวละครที่ใช้ก็จะเป็นซือรุนะครับเซนโงคุ ลิงเหลียงแล้วก็ เซนโทมารุแล้วก็ตัวที่ชอบเลยนะครับสีม่วงนะครับ ถ้าตามที่เราเห็นกันฟูธาตุดินนะครับผมจะบอกให้ที่เจอ จะเป็นทรงนี้ครับ อันนี้คือตามสูตรเลยนะตามสูตรฟูธาตุดินเลยนะ จะเป็นทรงนี้นะครับ คือเวท3ตัวนะครับ เวท3ตัวก็คือ3ตัวหลังนี่นะครับเวท3ตัว ส่วนมากเซตนี้เขาจะปั้นยาวนะครับ ถ้าเป็นเซตที่ผมเนี่ยครับที่ผมวางไว้ให้นี่นะ ถ้าตามสูตรนี้นะเซตนี้ปั้นยาวครับ แต่เรา มันความชอบไง เราชอบสีม่วงนะครับเราเลยหยิบมาใช้ทรงนี้นะครับ ก็ได้อีกมิติหนึ่งนะครับ ไม่ได้ว่าไม่แรงนะ แรงนะ <laughs> แรงนะครับเซตนี้ก็แรงนะครับ ต่อไปเป็นบทบาทตัวละครนะครับ บทบาทตัวละครก็ซึรุนะครับยืนหน้าก็รับ damage นะ รับ damage แล้วก็ เป็นสายสนับสนุนด้วยนะครับก็คือฮิวเลือดแล้วก็ชุบชีวิตนะครับให้แก่ฮีโร่ที่ตายไปนะครับ ต่อไปเป็นกลางนะครับกลางเป็นเซนโกคุนะครับ เซนโกคุ คือเรา มันเอามา ล้างสถานะเนาะแต่เรา ไม่ได้เอามาล้างสถานะนะครับเรามา buff นะครับ คือตัวนี้มี2อย่างนะครับคือคุณจะมา buff เพื่อเข้าทำหรือว่า มาล้างสถานะเพื่อตั้งรับนะครับ ผมเน้นเข้าทำมากกว่านะครับ ก็คือแบบทำ speed มาแบบเยอะมากเลยครับมันจะบางหน่อยแต่ ขอให้เราเริ่มก่อนนะครับ เราเน้นเราเริ่มก่อนนะครับ พอดูผมเลือกตัวมานะครับมันบางทั้งนั้นเลยนะครับ บางแต่แรงนะครับฉะนั้นเราต้องชิงเข้าทำก่อนนะครับถ้าเราบางแล้ว ถ้าเราบางนะครับ ก็คือเอามา buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับให้แก่ทีมนะครับ ต่อไปเป็นหลังนะครับหลังก็ เป็นตัวทำเกมนะครับ ก็คือมีทั้ง damage นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูมีปัญหานะครับ อย่างตัวแรกครับลิงเหลืองครับ ลิงเหลือง skill มันแรงนะครับคิสรุเนี่ย ขอเลือกเป็นลิงเหลืองแล้วนะครับ skill ที่1ก็คือ ทำ สามารถโจมตีตัวที่เลือดไอโจมตีมากที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ส่วนมากไอตัวที่โจมตีมากที่สุดเขาจะไว้ด้านหลังนะครับของทีมศัตรูนะครับ คือจะล้วงยากนะครับ คือมัน skill มันล้วงนะครับคือไม่ต้องเสียเวลาไปล้วงนะครับ skill มันล้วงอยู่แล้วครับ ต่อไปเซนโทมารุนะครับเซนโทมารุก็บทบาทที่วางไว้ก็ลดเกราะนะครับ ลดเกราะแล้วก็ทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตนะครับคือขยับไม่ได้เลยครับ ต่อไปเป็นเสือม่วงนะครับเสือม่วงตัวชอบเราก็ ลดต้านทานนะครับ ลดต้านทานก็ ulti คือคิทีไม่ตายก็ปางตายนะครับตัวนี้บอกไว้ก่อน ก็ทีมนี้น่ากลัวนะครับแต่เงื่อนไขคือ มันบางนะครับต้องรอด ในรอบแรกให้ได้หมดก่อนนะครับถึงจะมีประสิทธิภาพนะครับ คือทำแก้ไปแล้วนะครับทำแก้จุดบอดตรงนั้นไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการเข้าทำแบบ ลดเกราะลดต้านทานนะครับ คือตีไปคือแบบ อารมณ์แบบคู่ต่อสู้ถ้าไม่มีล้างนะคือรับเต็มนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ คือเกราะคุณก็ไม่มีต้านทานคุณก็ไม่มีนะครับ คุณโดน damage เต็มๆนะครับ อันนี้คือเซตธาตุดินที่ผมเซตไว้นะครับ ที่สร้างไว้ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นจุดอ่อนจุดแข็งครับ จุดแข็งก่อนแล้วกันนะครับ จุดแข็งคือ skill และเวทมนต์นะครับ คือแรงมากนะครับ เป็นธาตุที่มีไอ้ skill ที่แบบดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดีดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เวทมนต์ด้วยนะครับ ถ้าแบบธาตุสายฟ้าจะเป็นแบบตีนะ ตีแรง ตีแบบกายภาพแรง แต่นี่จะเป็นแบบใช้ skill ตีนะครับ ตีด้วยเวทมนต์นั่นแหละครับ คือแรงมากครับ จุดอ่อนคือบางนะครับ เอาจุดอ่อน บางมาก มากเลยนะครับ ผู้สร้างน่าจะ แต่ผู้สร้างเขาก็ทำมาสมดุลนั่นแหละครับ คือ มันแรงแบบนี้นะครับ มันก็ต้องบางอยู่แล้วนะครับ แต่เขาก็ให้ไอ้นี่นะไอ้ full team มาเป็นเรื่อง damage อีก 5% นะครับ เพื่อไม่ให้บางเกินไปนะครับ ก็เข้าใจนะครับ แต่ใช่ว่าไม่มีวิธีแก้นะครับ มีวิธีแก้นะครับ ถึงจะบางครับ ต่อไปมาลองใน PVP ดีกว่าครับ วันนี้เราไปเร็วเลยนะครับ อธิบายแบบสั้นๆไปเร็วๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะลอง PVP ให้ดูสักตาหนึ่งก่อนแล้วได้ครับ เป็นไกด์เนาะ เป็นไกด์ให้ FC ดูนะครับ ก็ ลำดับ โอ้โห ไม่ใช่นะครับ คือมันรวมเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้คือรวมเซิร์ฟ 1 2 3 รวมกันนะครับ ทำให้เราเจอคนที่เก่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ การเจอคนที่เก่งขึ้นคือ เราได้เรียนรู้จากเขานะครับ ไม่ใช่เพื่อก้าวข้ามเขานะครับ เพื่อแบบพัฒนาตัวเราเองนะครับ ก็เดี๋ยว จบคลิปนี้ก็น่าจะเริ่มไต่ rank แล้วนะครับ <coughs> ต้องไต่ rank ให้ถึง top 100นะครับ เพื่อจะมาตรงนี้นะครับ FC ต้องมาเก็บตรงนี้นะครับ คือ นี่นะครับ มันเป็น PVP ข้ามเซิร์ฟนะ ข้ามเซิร์ฟหมายความว่าคุณจะเจอ ผู้เล่นอื่นนอกเหนือจากเซิร์ฟตัวเองนะครับ แต่ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ คือตรงนี้นะครับ สิ่งนี้นะครับ ที่เราจะมาเอานะครับ 14 ดาวขึ้นไปคุณต้องใช้ ไอเทมตัวนี้นะ ไอเทมตัวนี้นะครับ ก็พวกระดับ top เก่าๆก็น่าจะเริ่มไต่กันแล้วนะครับ สายฟรีอย่างเราเดี๋ยวก็เริ่มไต่เหมือนกันนะครับ แต่เราจะเจอสายเติมเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า3เซิร์ฟก็ น่าจะมีคนเก่งๆบ้างเลยครับ เซิร์ฟ2กับเซิร์ฟ3นะครับ คนเก่งมีแล้วครับ และคนระดับเราก็มีนะครับ มาเดี๋ยวมาลองสักทีมหนึ่งเป็นไกด์ครับ ลองทีมนี้ก่อนก็ได้
行かせん。
行くぞ行くぞ、はっ、行くぞ。
吹雪蹴り、吹雪蹴り。
スネーク、おら、グラウンドです。
行かせん。
行くぞ、ふら、行くぞ。ブローブローブロー、ホワイト。グラウンドです。
行かせん。
行くぞ行くぞ、はっはっ、
吹雪蹴り。
ครับ <coughs> ครับก็ประมาณนี้นะครับ ฟูลธาตุดินนะครับ เป็นธาตุที่แรงนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าแบบธาตุอื่นพลังใกล้เคียงกันนี่เผลอๆสู้ไม่ได้เลยนะครับ หรือว่าต่างกว่าเราไปแค่แสนสองแสนเผลอๆเราสามารถสู้ได้นะครับ ด้วยความที่ skill ลดเกราะลดต้านทานนะครับทำให้แบบ พลังเขา drop ลงนะครับ ครับก็ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปครับ ขอขอบคุณมากครับ